ครับ ผมชื่อนายไกรสน หรือ เฟซเรียกว่าไกรสนกุ้งก้ามแดงศีขรภูมิสุรินทร์ นะครับ การทำคลอด ลูกกุ้งกำลังจะลงเดิน แม่กุ้ง ไล่จากไข่เลยนะครับ แม่กุ้ง จะไข่ 30 ถึง 45 วันนะครับ อย่างไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ เมื่อลูกพร้อมลงเดินแล้ว แต่ ลูกยังลงเดินออกไม่หมด เราก็จะมาทำการทำคลอดลูกกุ้งกันนะครับ คือ เมื่อลูกลงเดินบางส่วน อย่าให้ระยะห่างเวลา เกินกัน สัก 5 วันนะครับ มันจะทำให้ คนละไซส์และทำให้ตัวที่ลงเดินก่อนจะแข็งแรง จะโตไวกว่าตัวที่เพิ่งลงเดินทีหลัง นะครับ เราจะทำให้ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำคลอดลูกกุ้งกันนะครับ ก็ การดูว่า แม่กุ้ง พร้อมที่จะให้ลูกกุ้งลงเดินแล้วหรือยัง ก็มาดูกัน ว่าแม่กุ้ง เราจะจับแม่กุ้งอย่างนี้นะครับ นี่ครับจับแน่นๆเลยนะครับ การแม่กุ้งดีด อีกตัว นี่ครับ เนี่ย ครับ เราจับอย่างนี้ครับ แล้วก็นำมาเขย่า เขย่าเลยครับ เนี่ยผมจะให้ดูชัดๆ นี่ครับ แล้วก็เขย่า เขย่า เนี่ย เขย่าจนกว่า ลูกกุ้งจะลงเดินหมดนะครับ จนกว่าจะหมดจากท้องแม่ นี่ครับ ลูกกำลังจะลงเดินแล้ว ไม่ต้องเขย่าแรงมากครับเขย่าธรรมดา พอเขย่าเสร็จ ก็นำแม่กุ้งไปพัก เหนื่อยไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ แล้วก็ ลูกกุ้งก็ พักไว้ในบ่อเตรียม ประมาณ5 วันแล้วก็ค่อยให้ เต้าหู้ไข่กินครับ จะทำให้ ลูกกุ้งแข็งแรงก่อนแล้วค่อยให้เต้าหู้ไข่กิน เริ่มหมดแล้ว อาจจะไข่ไม่เยอะครับ ประมาณ100 กว่าตัวได้ครับนี่ นี่ครับ เริ่มจะหมดแล้วครับ เริ่มหมดแล้วครับ อีกนิดหน่อย อีกไม่กี่ตัวแล้วครับ อ้าว สลัด <laughs> เขี่ยเขี่ยนิดหน่อยครับ ถ้ายังติดอยู่ บางตัวเราก็เขี่ย เขี่ยออก อย่าจับ ลูกกุ้งแรงครับ เราเขี่ยกันนี้ครับ เราเขี่ย เขี่ยนี้ให้มันออก ครับ ลูกกุ้งไม่ยอมออกเลยครับเหลือประมาณ2ตัว เราก็เขี่ย เขี่ยออก นิดนึง อย่าไปเขี่ยแรงครับ แต่จะทำให้ ลูกกุ้งหมกช้ำตายได้ เหลือตัวเดียวนี่ออกยากจังเลยครับ โอ้ ไม่ออกแล้ว หมดจากท้องแล้ว แล้วเราก็จะพักแม่ไว้ในนี้ เอาไปพักไว้ที่อื่นก่อนนะครับ ส่วนลูกน้อย นี่ลูกน้อย แข็งแรงกันทุกตัวครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ เพื่อพักลูกไว้สักประมาณ 5 วัน แล้วค่อยให้เต้าหู้ไข่กินครับ 5 วัน ให้เต้าหู้ไข่กินได้สักประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับ เราก็จะมานับลูกลงเดินกันนะครับ แล้วมันจะทำให้แข็งแรงครับ ครับ ก็จบการทำคลอดลูกกุ้งได้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ